ไอ้เหี้ยกูทำอะไรถูกไอ้เหี้ย เข้ามาแล้วปะวะ เออ กูไม่แกะ เล่นนะ เออแกะเป็นอ่ะ นี่ครับอืม
มึงมาเล่นอยู่กับใคร นั่นคือเพื่อนมึง
เฮ้ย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 
นั่นคือเพื่อนมึงสิ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นคือเพื่อนมึงเจ็บบ่
เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแก ยังวะเฮ้ย
ตกใจหาแม่มึงอะ ตกใจหาขี้หมา
เออ
ทำไมเขาจะพูดอีก โหด่านนี้เต็ม ด่านนี้ไม่เต็ม คุณเล็กมันหมี มันแบบเดียวเลย
โอ้ย
แบบนี้แบบ โอ้แบบนี้นี่เอง โอ้โคตรเจ๋งเลย สุดยอด จะไปติดไม่ได้หรอก กูไม่เจอแล้วบ๊ายบาย โอ้ยมันทำเหี้ยอะไรวะ ของ ฝั่งเรา
อืม เริ่มกดตัวคิว มันบ่ได้
ยิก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 ปัด ยิกปัดยิกปัดแต่ แต่เออปฏิกูเพิ่มโคก ซอมบี้ แปด วาย วาย
เชื่อเลยนี่
วาย
เขาคือคนไทยเลย ทำไมทำแบบนี้เกย์ เกย์ เชื่อกูเลยเกย์ เกย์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  เกย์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 ไม่จบเกย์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  เกย์เกย์เกย์
มืด
โอ้ยเสื้อมันดู
มีแต่เที่ยอะไรเนี่ย
อือ อืม ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า นั่งเฉยๆมันมาจับเถีย ถ้าเมื่อกี้ กี้กี้ เออกี้กี้ ผมเป็นคนไทยอะ เลยเนี่ยมันจับผมไปเกย์ เออ จบคลิปก่อน